ไปดูมันไหมไปดูมันไหม ว่าทำไมมันเดินทำไมมันไม่บิน ทำไมนกไม่บินทำไมนกพิราบไม่บินสงสัยไหม อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้มันมาก มันมาหาอะไรมันมาหาอะไรทำไมไม่บิน
มันน่าจะมีหนอน
ฮะ มันน่าจะมีอะไรนะ
ไม่มันบินไม่ได้
เหรอทำไมบินไม่ได้ลูก
มันบินได้แต่มันเดินเฉยๆมันเดินเล่น
อ๋อมันเดินเฉยๆอ่ะนี่ไงมันบินได้แล้วโอ้มันบินไปไกลเลย
ไหนบอกว่ามันบินไม่ได้ตรงนี้มันมีหนอนครับโบคัด
มันมีหนอนเหรอ ไหนหนอนอ่ะ ไหนหนอนอ่ะกัปตัน
น่าจะอยู่ใต้ดิน
เหรอตรงนี้มีหนอนใช่ไหมนกมาจิกกินใช่ไหม
จ้ะ
มีหนอนมันบินไปแล้ว ใครบอกมันบินไม่ได้
ผมเจอขยะด้วยจ้าจ้าเอาไปใจเป็นผู้จ้าจ้า
มันบินได้ อ่ะไป บินแถวแถวนี้ตอนเย็นมันจะกลับมาไหม
กลับมา
นะแล้วมันก็จะมาเดิน
กลับมารวมฝูงกันแล้วก็ บินไปขึ้นรังของมันเหมือนเดิม
รังมันอยู่ไหน
รังมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้น่าจะอยู่
ไหน ไหนไหนไหนดูสิ
นั่นไง
ชี้สิ โอ้นี่เหรอรังนกอยู่นี่เหรอมันอยู่บนต้นไม้เหรอรังนกเหรอ
ผมเคยเห็นงูอยู่ตรงนั้นด้วย
เหรอ
งูหนูได้แปดเอง
อ่ะดีมากได้8 ชิ้นแล้วอ่ะไปทิ้งไปทิ้งไปกลับห้องเลยแล้วครับ ชิ้น ไหนดูซิได้กี่ชิ้น4 ชิ้น ได้กี่ชิ้น
ใบเฟิร์นได้6ชิ้นหนูได้ 7หนูได้10หนูได้10 ชิ้น
ได้กี่ชิ้น 10 ชิ้นอ่ะไปทิ้งค่ะไป ทิ้ง
ไหนขอนับดูหน่อยหนูได้5ชิ้นแล้ว
5 ชิ้นแล้วอ่ะไปทิ้งลูกไป